มาดูค่ะ สามเหลี่ยมขุมทรัพย์บนฝ่ามือ มาดูสามเหลี่ยมที่อยู่ในมือ เส้นพุทธ เส้นสมอง เส้นวาสนา สามเหลี่ยมนะคะ ถ้าใครมีเส้นแสดงว่าบุคคลผู้นั้น เก็บเงินอยู่ แม้ว่าเงินจะหาได้มากน้อยเพียงไร แต่เขาสามารถเก็บเงินนั้น ไปลงทุนทำเป็นธุรกิจ ทำให้เงินนั้นงอกเงยเป็นก้อนใหญ่ อันนี้คนที่เก็บเงิน อยู่ และเก็บเงินเป็น และลงทุนเป็น สังเกตดูกันนะคะ